วีดัดหวัดดีวันนี้ผมหน้าตาดีที่ชูดโอ้โห เปิดมายังหลงตัวเองไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ ยิ่งกว่ารถแท้กาแฟไทยนะผมนี่โฆษณาเลยนะครับ โอเค สายที่วันนี้นะเนื่องจากผมเล่นนั่นนั่นมานานแล้วครับ เปลี่ยนสายบ้างครับ ลองเล่น Miner Kit นะครับ เป็นสายที่ใช้ขุดแร่นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อครับ ก็ซื้อราวๆสัก ห้าพัน game ห้าพัน gem นะครับ Miner Kit ก็จะได้ของอุปกรณ์เริ่มต้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวเนื่องจากผมสำหรับบางคนที่บอกโอ้พี่มีที่ขุดอยู่แล้ว พี่พี่โง่มาขุดตรงนี้ทำไมอ๋อผมต้องใช้ครับ ผมต้องใช้ crafting table นะครับกับ stick นะครับขุดเอาไว้เก็บไว้สักสองอันแค่นี้แหละครับ ที่เหลือก็อืกระโดดลุยเข้าเมืองนะครับ ยิ่งกว่าเจอเรนิโมเนี่ยโอเคไป อย่างแรกคือถ่านก่อนเลยครับ เพราะเนื่องจากเราไม่ได้ขุดไม้มาครับ เราใช้ไม้เผาไม่ได้ เราจึงต้องใช้ถ่านเผาครับ โอเค อ่า โอเค ลองลงไปข้างล่างดูครับเผื่อมันมีของดี ตรงนี้ครับ ตรงนี้ของดีเยอะ ตรงนี้ของมันชอบมีของดีเยอะครับ โอเค โดดเข้าไปก่อนเลยครับ นี่เหล็ก เอานี่ทอง นี่อันนี้เหล็ก อันนี้เหล็ก อันนี้เหล็กของแท้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง อือหืออันนี้ทัศนียภาพโคตรมืดเลยครับ ผมมองไม่ค่อยออกเลยว่า มีมีเพชรไหมเนี่ย ที่รู้ผมมองออกว่ามีเหล็กอยู่ มีเหล็กอยู่ตรงนึง อืมอ่า เหล็ก โอ้มองมืดมาก มันมืดมาก มันมืดมากมาก มีเพชรไหม โอเคครับ อย่างแรกคือเราต้องตั้งเตาครับ ในกรณีที่เราเจอของดีๆ อ้าว เราได้ เอช ทู มาด้วยครับ เอช ทู คือทำให้ขุดเร็วครับ เงาะไม่เบานะเนี่ย อือหือสถานะดีตามคนหน้าตาเลยนะ บอกเลยครับชายแท้ล้วนๆเนี่ย โอเค อ่า ค่อยสว่าง เอ้า มีเหล็กอยู่ตรง <laughs> ไม่เห็นนะ ก็มันโคตรมืด <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอ้โห อันนี้กดคลิกขวา skill นะครับ เป็นกดคลิกขวาเราสามารถ search แร่ได้ครับ ก่อนที่จะ search แร่เราเคลียร์แร่ก่อนดีกว่านะครับ เนื่องจากแร่มันทำให้ผมวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมนะครับ ต้องกินยานะครับ อือหือเราจึงขุดจะลงไปข้างล่างลึกๆก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ skill search นะไม่ไม่ไม่งั้นมันจะ search ไอ้ตรงแร่ที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับ มันจะ very เซ็งมากเลยครับที่แบบโอ้โหแร่มันอยู่ตรงหน้าแก search ให้อยู่ตรงหน้าแกขี้เกียจทำงานไปไหมอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค มี cooldown เหมือนกันนะครับ skill scan นะอาจใช้ได้แหละงอไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเตี้ยอะไรอะแก search แต่แร่เดิมๆอ่ะ ผมนี่ขึ้นไปครับที่ขุดเหล็กเตรียมไว้ก่อนเลยครับอู้ที่ขุดไม่มีวันพังด้วยนะแจ๊ะของพี่เขาโหดจริงนะครับ อย่าดูถูก อย่าคิดดูถูก ดูผิดๆไว้เลยครับ น่ารำคาญจัง <laughs> โอเค อ่า เอามาทำอะไรครับ ในเมื่อที่ขุดผมไม่มีวันพัง กรณีเจอเพชรครับ แบบไม่คาดฝันนะครับ โอเค คุณดูมันขุดดิ ความขุดของมันนี่เฮ้ยไม่ใช่ดิ การขุดของมันนี่อินดี้เหลือเกินนะครับ โคตรจัดประหยัดจริงสิ่งขนองนาปลาร้าหลุงคนเหล็กแปดบวกเก้าบวกสิบบวกสิบเอ็ดขุดรู้สามส่วนสี่กันเลยทีเดียวนะครับ มาเป็นสักสูตรคณิตเลยไม่ต้องถามนะว่าคำตอบคืออะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ บอกเลยผมมั่วเหมือนกัน <laughs> โอเค ตึง แกมัวแต่จะมุ่งหน้าไปแล่โคโออย่างเดียวเลย วันหลังฉันจะไม่เลือกสายแกมาแล้ว ผมว่าแอปเปิลยังมีค่าอีก อีกอย่างหนึ่งผมเลือกสาย เอ้า เออ เอ้ยผมขอโทษที่ด่า ขอโทษ ขอโทษเลย โอ้โห ถึงแกจะไม่พาเจอเพชรด้วยตรง แต่พาทางผ่านของแกทำให้ฉันเจอเพชร ถือว่าเป็นพรหมลิขิตกันเลยทีเดียว นะครับ เราจึงจะไม่โทษมันนะครับ อือหือ แต่ใส่ร้ายมันเลยแล้วกันนะ เพราะแกเลยนะ เอาเดี๋ยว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  ดูดิ แร่เหล็กอยู่ตรงหน้ามัน มัน มันไม่สแกนให้เว้ย แสดงว่ามันสแกนแต่ของกากๆเนี่ย ต่อยไหมเนี่ย เฮ้ย ผมต้องการของดีๆ ไอ้นี้มันสแกนของอะไรให้ ดูแต่ละอย่างนี้มันสแกนให้ครับ น่าต่อยกับมันมากเลย แต่เดี๋ยวผมโดนหาว่าคนบ้าครับ <laughs> ทะเลาะกับ pickaxe ครับ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เราจะขุดไปแบบยิบย่อยนะเราเรียกยิบย่อย อ่ะขุดมาสักครั้งหนึ่งครับ อ่า แร่ยังไม่ได้นะครับ skill search แร่ไม่ได้ก็ อ่า มาถึงระยะหนึ่ง โอ้ยพอแล้ว ไม่ ไม่ใช้แล้ว skill ขุดแร่เนี่ย skill search แร่เนี่ย scanning เตี่ยอะไรอ่ะ ได้แต่โคโอ ผมนี่โอ้โหเลย ว้า ขุดทางตรงดีที่สุดครับ อือหือ ทางตรงเป็นบ่อกเกิดของเหล็กครับ แล้วก็บ่อกเกิดเพชรด้วยว่ะ ไม่ธรรมดาครับ ไม่กอดเมื่อกี้เพชรอันสุดท้ายผมโดนเขาแย่งขุดไปครับ <laughs> ถ้าอย่างนั้นผมจะได้รองเท้าเลยนั่นเนี่ย อ๋อแต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าทางเขาจะเป็นสายขุดแร่เหมือนกับผมครับ สแกนมาเจอแน่ๆเลย โอเค ได้ โอ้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 บับบ่า ไม่ธรรมดาครับ ผมมันไม่ธรรมดาเลย <laughs> เจออีกแล้ว โชคดีเหลือเกิน ไม่ธรรมดานะครับ ผมเนี่ยเป็นชายดูดเพชรนะครับ เจอแต่เพชรนะครับ เพชรกันหยัดเอาไม่ใช่ เดี๋ยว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  <laughs> จะโดนแบนไม่ในช่อง ครับ เอาหุ้ยเขาไฟกันแล้ว แกไฟกันยังไงวะเนี่ย แกเอาแอปเปิลข้างฟากได้ไงวะเนี่ย โหแกปาข้ามถล่มปัตตภีจริงๆ ดูสิครับ skill search ไม่มีผลเลย เอ้ยแต่ไม่แน่ เส้นทางมันอาจจะทำให้ผมเจอเพชรได้ครับ เชื่อมั่นในมันและขุดต่อไปนะ ว่าอาจจะไม่เจอนะครับ เราจงเชื่อมั่นไว้ครับ โอ้โหแต่คนมืดเลยอะท่านผู้ชมอย่าคิดว่าท่านผู้ชมมืดครับ ผมก็มืดเหมือนกันครับ ท่านผู้ชมบอกทำไมไม่เปิดไฟครับ เปลืองงบครับ อีกอย่างหนึ่งขี้เกียจโคตรๆเลยครับ โอเคครับ ผมกลับไปทางเดิมเอาเหล็กไปเผากันดีกว่าครับ ผมเวียนหัวมาก โอ้ my god มันมืดมาก ต้องเดินไปทางสว่าง โอ้โห นึกถึงไอ้สี สีเท้าป่นเมืองไหมเออ ช่างมันเถอะ การ์ตูนเก่าดักแก่ผมไม่เอาครับ <laughs> ไปไปไป มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะ อือหือ แต่สมมติว่าใครจำได้ก็แก่แล้วกัน อ่า กลับมานะจุดๆเดิม โอเค ต่อครับ ขุดไปอย่างมั่นใจนะครับ อือหือ ผมหวังว่าสแกน ที่ไม่ใช่โคดิวะ ผมอยากทำลายแร่โคจากโลกนี้ เดี๋ยวผมไปตัดไม้ด้านบนมาแทนโคก็ได้วะ อย่าช่วยอย่า search โคนะ ได้โปรดกราบงามๆสักสามที โอ้ยผมไม่ไหวแล้วครับ ความมืดไม่เจริญอย่างนี้ผมยอมรับไม่ได้ อ่า อืม สวยงามตะการตา ดูแสงลีออน ไป ขุดไปเรื่อยๆครับ ในเมื่อเรามีเพชรอยู่ไม่มากก็มีน้อย หลุมเตี้ยอะไรเนี่ย หลุมนี้จะทำให้เราเจอทางสว่างได้ครับ search map ไม่เจอ โห แกเริ่มต้นด้วยการสแกนโคโอ อ๋อ มันสแกนแต่โคเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแกสแกนแต่ ใครรู้วิธีใช้สายคานนี้มันสแกนเพชรบ้าง บอกผมทีนะเว้ย มันสแกนแต่โคอ่ะ ฝรั่งจะไม่เอามาอะไรเวรเนี่ย สายเวรอะไรเนี่ยสแกนแต่โค ผมไม่ได้อยากได้โคนะนะ ผมนี่โคย ไม่ก็ อ่ะ มีแร่เหล็กอีกไหมครับ อ่า มีตรงนี้อีกครับ ขุดต่อไปให้หมดเลยครับ อย่าให้เหลือ ไว้แบ่งผู้อื่นนะครับ เราไม่ได้ใจดีขนาดนั้นนะครับ อ่า โอเค ได้เหล็กมาเพิ่มก็ยังโอเค ดีกว่าไม่ได้ครับ ไปครับ โอเค ที่คุณนี้สำหรับ อ๋อ ผมใช้ที่ search โอ้โห เข้าใจแล้ว เว้ยเราสามารถอัปเกรดที่ขุดเพื่อ search ดึงดูดสิ่งรอบๆตัวได้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วเว้ย โอ้โห ถึงกับบรรลุเลยทีเดียว <laughs> ผมนี่ยืนผมนี่ stand up เลยครับยืนขึ้นนะครับ โอ้โห ไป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  โอ้ย ก็ฉลาดตั้งนาน อ่าสองจุดแปดวิครับ อ่าลองดูลองดู ผมมันจะ search อย่างอื่นบ้าง เนาะ อือหือ ยืนลงเลย โอ้ my god แก search อย่างอื่นเป็น งั้นแสดงว่าถ้าผมอัปเกรดไปที่ขุดเพชรมันก็จะ search โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ความคิดไม่เร็วครับ ความคิดไม่เร็วไม่เร็วเหลือเหลืออีกหนึ่งนาทีในการทดสอบครับ ไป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 เปลี่ยนเป็นที่ขุดเพชรดีกว่าครับ ไม่ได้อัปเกรดเพชรให้ครับ โอ้แล้วถ้ามันบอกว่ามันสแกนเพชรไม่เจอเนี่ยทำไงเนี่ย อือหือเครียดเลยนะ ถ้ามันบอกสแกนเพชรไม่เจอครับ อย่างแรกคือเราต้องทำดาบครับ อ่ะ โอเค เราลงทุนครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ผู้ลงทุนควรศึกษาการลงทุน <laughs> โอเค โอ้โห ใช้ได้ ไม่เบา โอ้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  โอ้เจอแล้ว น้ำตาไหล โอเคครับรู้วิธีใช้แล้วครับ เอาง่ายๆคือมันจะดึงดูดกันและกันนี่เองครับผมใช้ ที่ขุดแนวไหนมันก็จะดึงดูดในแนวนั้นนี่เองอือหือไม่ธรรมดาครับ โอเคเราได้สี่อันแล้วครับ ผมเอาส่วนกางเกงเลยแล้วกัน โอ้โห ไป เจอเพชรอีกแล้ว อืมนั่นแหละ ไปครับขึ้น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  อืมแหลมแมวเอ้าอ๋ออยู่นี่ สบายแล้วครับสบายแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว งอ ทำหมวก หมวกหมวก ไปขึ้นกันดีกว่า พอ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 ไปหาอาหารดีกว่าครับ ผมอาจจะต้องวิ่งไปตรงกลางนะครับเนื่องจาก ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องเอาอาหารอย่างดุดเร่งเร่งอ้าวนี่ไง กินพวกหมูเป็นอาหารชั่วคราวก่อนได้ครับ โอเค เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันทำได้ไงเนี่ย โอ้ประตูครับฉลาดว่ะ ทีมเรายังกับไอน์สไตน์มาเกิด โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ฮึบเจาะฮึเจาะฮึเจาะโอ้ my god ไม่ธรรมดานะครับ ผมระดับ professional แล้วนะเว้ย โอ้โอ้เจ็บ เดี๋ยวนะ ไม่จริงใช่ไหม มีคนอยู่ตรงกลางแล้วครับ บุกฐานเขาเลยดีกว่า เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแล้ว ผมต้องการอาหารมากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 อู้เขามาแบบ professional เลยแฮะ อืมพากลัวผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว อือหือโดดพากลัวมาแต่ไกลช่วยช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยผม เดี๋ยวมันมีสายแอปเปิลขึ้นมานี่ผมล่วงตกน้ำนี่เฮฮาไม่ออกเลยนะเนี่ย ไม่อยากเชื่อครับมันมีเทคนิคใหม่ครับใช้ประตูครับแล้ววางทรายด้านบนครับ โอ้ยไอ้นี่มันไอน์สไตน์มาเกิดชัดๆกินอะไรเข้าไปวะเนี่ย เออคือมีอาหารใช่ไหมไอ้ need food อะไอ้ need food อ้าวพวกเราวิ่งไปใจกล้าบ้าบิ่นมาก เราก็วิ่งไปอย่างไกลใจกล้าบ้าบิ่นมากครับ double barrel กันเลยทีเดียวอือหือ อือหือ อาหารไม่ได้อาหารโอ้ my god โคตรต้องการ food เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ fight กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโหโอ้ my god ไอ้พวกพวกพวกไอ้นั้นมันจะลุมผมอะ มันจะลุมผมอะโดดไปเลย อืมอืมนั่นแหละ เออเจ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 อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจ โอ้โหทำไมกลายเป็นโอ้มันทิ้งผมเลยนี่หว่าเวนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพวกแค่วิ่งหนีไหวยิ่งกว่าวิ่งมาหาฉันอีก เพื่อนโคตรใจดี ไอ้ ไอ้นิด ฟูด ฉันต้องการอาหาร ขออาหารหน่อย ผมไม่มีให้เลยเหรอ ใจดีจัด เออ มีอาหารไหม โอ้โหเห็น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 เขาถือขวานก็เลยเขาว่าเขาเป็นสายขวานเนี่ยไม่มีอาหารให้ผมแน่นอนอ่ะเอานี่แล้วกัน เอาครับกินซุปเห็ดแทนครับ โอเค มาโอ้โหพวกนี้ก็ขาดแคลนอาหารพอๆผมเลยเนี่ยนะ โอเคครับซุปเห็ดซุปเห็ดซุปเห็ด โอเค ด่วนเลยเลย ซุปเห็ดซุปเห็ด โอเค ฮู finale เลย ต้องหาอาหารแล้วครับ ไม่งั้นมันสู้ไม่ไหวแน่ไป บุกกันไปครับ โอ้โหเขาเลือกที่จะ go to center เหรอ center มันมีอะไรให้เอาปะล่ะถ้ามีผมว่าคิดจะตามไปด้วย บุกตรงดิครับรอเตียอะไร ชุดเราออกจะดีดี อืม โอ้ยล้มเหมือนกันล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่ อู้เจาะอู้ไม่เบาไม่เบา สายเป้าเหรอครับนั่นแหละที่ต้องการ เย้ ได้แล้วได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมโยนดาบเพชรไปถือว่าเป็นการแจกแล้วกันเนี่ย จริงๆผมควรจะโยนที่ขุด หินไปเนาะ ไม่เป็นไรครับแจกแจกแจก โอ้ finale อร่อยอร่อย ได้อาหารมาแล้วพวกพวกเดี๋ยวมาแจกเดี๋ยวมาแจกแจกพวกก่อนเลยครับ ได้เปิ้ลมา เฮ้ยพวก เอาไปเลยไปเลยไปเลยฉันมีกองนึง เอานี่นี่นี่อ่ะ เอาไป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  พวกกันพวกกันแบ่งปันกันได้ เป็นไงใจดีเปล่าโอ้โห เอาไปด้วย โอเค เอาไป เฮ้ยผมว่าผมแจกจนผมจะหมดเองแล้วนะเนี่ย <laughs> ไป อ๋อเออใช่ใช่ใช่เอ้ยฉันจำได้ว่าฉันโยนกางเกงไปให้แกแล้วนะ ไปช่างมันเถอะไป let's go หูสีแดงโคตรโหดครับ สีแดงไม่ใช่ทีมยิบย่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไป บุกเลยดีกว่าไป สีแดงไม่ธรรมดาครับสีแดงเมื่อกี้เห็นชุดเพชรอยู่ด้วยก่อนอันนี้ แสดงว่าเขาไม่ธรรมดาครับ จริงๆถ้าผมยังมีเวลาผมสามารถเข้าไปขุดแร่ต่อได้นะ ผมไม่มีใครเดินมากับผมเลยเหรอ ปัญหาคือผมไม่มีไม่มีอาวุธเลย โปรเจกต์ตายครับ รวมกลุ่มมาดีกว่ารวมกลุ่มรวมกลุ่มรวมกลุ่มกลับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราโดนอะไร โอเคครับ ไปเดินไปพร้อมๆกัน ไม่มีใครอยู่ด้านบนนะ ผมจะเสิร์ชแหละ ไม่มีแร่โอ้โหไม่เหลือแร่เพชรเลย มันกินเยอะไปขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ยสีเหลืองโอ้โหทีมผมก็ซ่า อืมแกรู้ไหมว่าฝั่งนู้นมีเพชรอะ ผมว่าตอนนี้ผมไม่พึ่งอันนี้แหละอยากจะบอกอย่างเดียวว่าถ้าแกเจออะไรแกวิ่งเกียร์หมาอย่างเดียวเลยนะ วิสีแดงครับ รู้เลยว่าไอคนที่อยู่ด้านล่างไม่ใช่พวกธรรมดา เดี๋ยว เฮ้ยโอ้ จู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  โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยพวกเราโอ้โห โอ้ my god ไม่ธรรมดาเลยว่ะ กดชี้ไปก่อนครับ ถ้าจำไม่ผิด อ้าวยังรอดอยู่ว่ะ เป็นไง ระดับปรมาจารย์โอ้โหโดดตบโดดตบเราจะติด critical แรงกว่านะครับสิทธิชนะเยอะกว่าเมื่อกี้ก็ล้อเกือบได้นะเนี่ย อืมทีม เฮ้ยแกไฟกันตรงนั้นเหรอเฮ้ยชุดเกาะเอาชุดเกาะมันนะบัดนาวโอ้โหนะโดนใจ ชุดเกาะมันนะบัดนี้ชะมันก็ได้ไงโอ้โห โอ้โหรู้สึก ถึงเลือดผมจะอย่างนี้แต่รู้สึกตอนนี้ได้เปรียบนะครับ ถ้าเขาเป็นสายเปิลผมแพ้ อืมแสดงว่าของเขายังโล่งอยู่นะเนี่ยยังเป็นพวกคลีนอยู่ครับ เอาเวละโดนกันคนละทิศคนละทางครับ ไอ้นั่นหนีไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เดี๋ยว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 จะอย่าพึ่งอย่าพึ่งพวก แกหนีไปไกลขนาดไหน อ้าวนั่นแหละ ขอให้ตกเว้ย นั่นแหละอุ้ยไม่เสียศูนย์ครับ นั่นแหละ โอ้เย่ ที่เหลือก็ดูครับว่าฝั่งนั่นไงพวกเราอยู่แน่ตรงนั้นแน่ๆเลยครับ แฮกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครแฮก เขาอยู่ไหนครับ ความสูงติดลบแสดงว่าอยู่ในถ้ำ เว้นแต่ไอคนเมื่อกี้แทนที่ผมจะได้ของจากเขา เอาพวกเราหาย เอาลงเลยลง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  ไม่มีใครคิดจะเสี่ยงลงไปเลยเหรอ โอ้ my god อ้าว กามฆ่าตัวตายเหรอเนี่ย โอเคครับ อย่างแรกคือที่ผมต้องการคือ โอเค ถ้า ไอทิศทางไอตรง d distance เนี่ยไม่ได้แค่บอกแค่จำนวนนั่นนะครับบอกถึงจำนวนที่ความห่างเราจากพื้นครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ความห่าง เขายังเป็นลบอยู่ครับ เขายังเป็นลบอยู่ แสดงว่าเขายังเตี้ยกว่านี้อีกเหรอ แถวๆนี้แหละครับ เกดันไปยืนมองอย่างนี้เขาเห็นไงครับ เขาเลยกลัวครับ ต่ำกว่าห้าบล็อก ห่างกันสองแสดงว่าน่าจะสองชั้นครับ แล้วๆนี้แหละ เฮ้ยโอ้ my god สลับกันเลยพวก ยังไงชนะอยู่แล้ว <laughs> The winner โอ้โห ชนะสบายๆเลยครับรอบนี้ จี จี อืม kill ไปเท่าไหร่ครับ kill ไปสี่ kill แล้วก็ assist เมื่อกี้หนึ่งครับ โอ้โห รอบนี้มาแบบมีหลักการเนี่ยตั้งแต่ที่ขุดแล้วนะ โอ้โห โอ้รู้สึกวันนี้มาหล่อนะครับ ไม่ได้มาหล่อพร้อมชนะนะครับ แต่มาหล่อพร้อมกับหลักการนะครับ ดูเป็นคนมีความรู้นิดหน่อยนะครับ ง่าแต่จะเยอะหรือน้อยอยู่ที่หน้าตาผมเองครับ โอ้โห ไปจะอะไรนะท่านผู้ชมคงบอกว่าน้อยแน่ๆเลยครับ ดูจากหน้าตาแล้วนะ บางทีก็ก็อยากอยากต่อยผมอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเคสำหรับครั้งนี้ใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วย ถ้าดีอย่าลืมกดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อยากให้ผมเล่นมินิ game อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ ผมจะดูนะครับ แล้วถ้าผมมีเวลาว่างหรือชอบก็จะไปเล่นเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Goodbye my gay เอ้ยไม่เอาดีกว่า ผมปิดรายการนี้ อืม Goodbye my boy ก็ไม่ดีเนาะ อืม Goodbye Goodbye my อะไรดีวะ my c <laughs> ไปแหละไปแหละเล่นสเป็นยี่ห้อเลย